สวัสดีคะ
สวัสดีครับพี่ป่ริยาครับ
ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเปรมและชื่อจริงก็คือ
เกียรติศักดิ์ครับเกียรติศักดิ์ชัยสุวรรณ
เกียรติ เกียรติศักดิ์อันนี้เป็นชื่อแบบแม่ตั้งให้เลยใช่ไหม หรือพ่อ
จำไม่ได้ไหม
<laughs> ต้องไปถามแม่
ไม่แน่ใจว่าใครตั้งครับครับ เคยถามอยู่แต่ว่าคงลืม
แต่ก็เป็นชื่อไทยๆจริงๆเลยนะ
ครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าสมัยนั้นก็คือ เป็นชื่อที่ที่ดังซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อ๋อเหรอ
นักฟุตบอลนะครับ ครับอ่าสมัยเด็กๆจะชอบมีคนชอบล้อเลียนว่าเรียกว่าซิโก้ซิโก้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ นักฟุตบอล
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังดังแต่แก่แล้ว
และ และเราชอบอ๋อแก่แล้ว
ครับ
โอ้ค่ะ แล้วเราก็โตขึ้นแล้ว
ครับหมายถึงซิโก้ก็แก่แล้วด้วยครับใช่
แอบเข้าใจเลยพูดถึงเขาตั้งแต่แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ อืม ครับ
ค่ะ แล้วเราชอบฟุตบอลด้วยไหม
ไม่ไม่เลยครับกีฬาไม่ค่อย ถ้ากีฬาฟุตบอลไม่ไม่ชอบครับ
รู้ตัวเลยว่าไม่ชอบกีฬา
ถ้าเป็นฟุตบอลนะไม่ไม่ชอบครับไม่ใช่ทางครับเล่นไม่เก่งด้วยเคยลองครับ <laughs> ไม่ได้ครับ
แต่ถึงตอนนี้ทางเนี่ยได้พิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วว่าเราสนใจทางด้าน ดนตรี
ครับ
แล้วมาไงอะคะถึงได้มาเล่นดนตรีหรือว่ามาเอ่อในทางนี้ในต่างแดน
ใช่ ถ้าพูดดนตรีในต่างแดนก็คงต้อง ก็คงต้องตามติดตามแม่มาอยู่ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็เล่นดนตรีตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วด้วยครับ ก็คือชอบมาตั้งแต่เด็กๆถ้าจะเริ่มจริงๆก็คือตั้งแต่ ประถมประมาณป ห้า ป หก ครับ เขาก็จะมีวิวิชาดนตรีใช่ไหมครับ เขาก็จะ สมัยที่ผมเรียนประถมก็คือครูจะให้สอนให้ให้ครูจะสอนให้เป่าขลุ่ยอะไรเงี้ย เราก็เริ่มหัดเป่าขลุ่ยแล้วรู้สึกว่าเออ เรามาได้ทางนี้เรา เราชอบเราเล่นได้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มมาตั้งแต่นั้นมาครับ ทีนี้ก็จะมีวงดุริยางค์ด้วยของโรงเรียนใช่ไหมครับ ก็ไปลองเล่นเอ่อเมโลเดียนที่เหมือนเป็นคีย์บอร์ดเล็กๆนะครับ ก็ไปเล่นตรงนั้นแล้วก็ชอบอีกก็เล่นได้แล้วก็เลยไปเริ่มหัดเล่นคีย์บอร์ดหลังจากนั้นนะครับ ก็เล่นมาเรื่อยๆจนถึง ก็นั่นแหละครับจนถึงทุกวันนี้ รู้สึกว่าเออเราเข้าใจง่ายแล้วก็เล่นเล่นทำได้ดีอะไรครับ ก็เลย
จำได
จำได้อะไรเงี้ยครับ
้ โอ้พี่ว่ายากอยู่นะพี่จำโน้ตไม่มีทางได้อะ <laughs> ถึงตอนนี้นะคิดว่าไม่ใช่ทางนี้แน่นอน
ครับ <laughs> อืมครับ
พออยู่โรงเรียนแล้วแล้วมาอยู่ที่นี่ตามแม่มานี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นประมาณสิบหกย่างสิบเจ็ดครับ ที่ตามแม่มาอยู่นี่
ก็โตแล้ว
ครับก็จบมสามแล้ว
เนาะภาษาไทยเราก็เก่งแล้วและภาษาอีสานและเป็นคนที่
ครับ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับ
จังหวัด ศรีสะเกษเราพูดอีสานอยู่แล้ว
ครับ แน่นอนครับ
ตามแม่มาอยู่ด้วยความสมัครใจหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ไม่ครับ ไม่เลย เพราะว่าสมัย
ทำไม
สมัยนั้นเป็นวัยรุ่นนะครับสิบหกสิบเจ็ดนี่คือเป็นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ใช่ใช่
ก็อีกอย่างแล้วก็เอ่อตอนนั้นน่ะก็คือเล่นดนตรีมีงานดนตรีอยู่แล้วด้วยตั้งแต่นั้นเลย ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ก็คือออกงานอะไรเราแล้วก็ติดเพื่อนด้วยเล่นดนตรีด้วยก็คือไม่อยากจะมาที่นี่เพราะเรายังเรายังชอบที่นั่นอยู่ครับ
ใช่โตแล้วด้วย
ครับ มีเพื่อนมีอะไรไม่อยากมา แต่ว่าจะเรียกว่าแม่บังคับมาก็ไม่ผิด <laughs> ครับ
แล้วแม่มีลูกกี่เอ่อกี่คนคนเดียว
แม่มีสองคนมีพี่ชายคนหนึ่งที่เมืองไทยครับ
นี่อยู่เมืองไทย
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้แม่จะเอาคนสุดท้อง
ครับ เพราะว่าพี่ชายเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วด้วย
อ๋อเอามายาก
ก็ ครับอายุเกินเกินเกณฑ์ด้วยมาไม่ได้
เกณฑ์เขาสิบแปดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นเรา
ก็ใกล้แล้วด้วย
หวิดหวิดเลยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็เลย
แต่แม่บังคับมา
ครับบังคับ
แม่เนี่ยแม่นั่งดูอยู่
<laughs> ครับใช่
<laughs> โอเค
ไปอย่างนั้นเลย
แล้วมาแล้วเราต้องมาเรียนอะไรต่อไหมอะไรยังไง
ก็เริ่มต้นก็เรียนภาษานั่นแหละครับเรียนภาษาก่อนหนึ่งปีเรียนหนึ่งปีแล้วก็
ค่ะ
หลังจากเรียนภาษาที่โรงเรียนเขาก็แนะนำว่าให้ไปเรียนสายอาชีพนั้นโน่นนี่ไหม ผมก็ยัง <coughs> มาสาจะสานต่อดนตรีที่นี่อยู่ก็คือช่วงนั้น ระหว่างเรียนภาษาแล้วก็มีเรียนพิเศษด้วยตอนนั้นก็คือเรียนเรียนกีตาร์ครับ
อ๋อก็เอาดนตรีต่อไปมาจับดนตรี
ครับแต่เป็นไปเรียนพิเศษ ที่นี่
ค่ะ
ที่จริงแล้วกีตาร์เนี่ยอยู่เมืองไทยนะยังยังเล่นไม่ค่อยได้พื้นฐานมากๆเลยที่จริงจะหนักไปทางคีย์บอร์ดตีกลองอะไรมากกว่าพอมาถึงนี่ถึงมาเริ่มเรียนจริงจังกับกีตาร์ครับ ก็เรียนพิเศษทุกอาทิตย์กีตาร์แล้วก็ ช่วงที่เรียนเอ่อภาษาเขาก็จะ พอจบภาษาเขาจะมีส่งต่อไปเรียนสายอาชีพนู่นนี่ใช่ไหมครับผมก็บอกว่า
ค่ะ
เออ มีครูที่สอนพิเศษกีตาร์เขาบอกว่าเขาจะส่งไปเรียนที่เอ่อ โรงเรียนดนตรีโดยเฉพาะอะไรเงี้ยครับ ก็เลยว่ายังไม่เรียนสายอาชีพจะไปเรียนต่อสายดนตรีโดยตรงอย่างเงี้ยครับ แต่บังเอิญว่าสอบเอ่อ สอบทฤษฎีไม่ผ่าน หลังจากที่เรียนภาษาเสร็จ ก็คือ ภาคปฏิบัติก็สอบผ่านต้องสอบเข้าก่อนนะครับ สอบสอบไม่ผ่านก็เลย
ค่ะ
ก็เลยต้อง ต้องรอไปรู้สึกว่าจะสอบไปสามครั้งสามปี ปีปีละครั้งครับลองสอบเข้าโรงเรียนดนตรีก็
ได้ได้ปีที่
ไม่ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้
เขาให้ตั้งสามปีอะนะ
ครับก็คือไม่ผ่าน
มันยากหรือว่าภาษาหรือยังไงคะ
เอ่อด้วยภาษาหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นด้วยความที่ผมคิดว่าคง เอ่อตั้งใจไม่พอในด้านทฤษฎีครับ คือผ่านในด้านทางปฏิบัติผมจะชอบเล่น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 แล้วแต่ว่า คือมันจะมีทั้งสอบปฏิบัติแล้วก็ทฤษฎีแต่ทฤษฎีนั่นคือเกณฑ์เขาไม่ผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้
อืมแล้วภาษามันก็ยากด้วยไหมเพราะว่าเราเรียนแค่ปีเดียว
ครับ เอ่อในในในจุดเอ่อในจุดของดนตรีไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาอะไรว่ามันจะเป็นทฤษฎีก็คือการอ่านโน้ต
ภาษาดัช อ๋อ
การเอ่อ ดูโน้ตอะไรประมาณนั้นครับแต่ไม่ได้ดูเทคนิคการเล่นอะไรเงี้ยแต่ผมจะไม่ชอบในทางทฤษฎีอ่านโน้ตอะไรเท่าไหร่เงี้ย ครับแล้วก็ต้องไป เอ่อดู ก็คือดูทฤษฎีมากกว่าที่จะเล่นนะครับแต่ผมไม่ได้ตั้งใจพอคิดว่าในตอนนั้นครับ
ค่ะ แล้วผ่านจุดนั้นมาอะไรยังไงก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
<laughs> ผ่านจุดนั้นก็คือก็ยังเล่นดนตรีอยู่
<laughs> ค่ะ
ถึงสอบไม่ผ่านแต่ว่า ก็ยังเล่นเป็น เป็นเป็น hobby เป็นงานอดิเรกอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ไปเรียนโดยตรงอะไรเงี้ยครับ <coughs> ก็ไปทำงาน ทำงานอย่างอื่นทำงานตอนนั้นก็ทำงานในในโรงงานด้วยครับ ก็ทำหลายอย่างที่จริงตั้งแต่ตั้งแต่อยู่กับแม่เด็กๆก็แม่ก็ให้ไปทำงานกับแม่แล้วทำความสะอาด นี่ครับ
ที่โรงแรมหรือโรงงาน
ที่โรงโรงงานครับเป็นโรงงานครับโรงงานที่ ป๋าผมทำพ่อพ่อเลี้ยงทำครับ
ค่ะ
ก็คือทำความสะอาดในนั้นแล้วก็ทำหลายอย่างครับ แล้วก็มีวงดนตรีกับฝรั่งด้วยตอนนั้นก็เป็นงานอดิเรกอดิเรกไป
ก็อายุยังน้อยเลยนะตอนช่วงนั้น
ครับ ใช่ครับประมาณ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
นะ
ต้นๆใช่ครับ